สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาสอนทำนะครับ เป็นอนุสาวรีย์ AI นะครับ โดยใช้เวลาเพียงง่ายๆ เพียงแค่ไม่เกิน 2 นาทีเท่านั้นนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หารูปที่เราต้องการจะตัดต่อนะครับ จากนั้นครับเข้าไปในเว็บไซต์ Gemini ครับ เลือกอัปโหลดไฟล์รูปภาพขึ้นมานะครับ ที่เราต้องการตัดต่อ ตอนนี้ผมได้นายแบบสุดหล่อนะครับ ชื่อคุณตู่ครับ และผมจะมีส่วนของพร้อมนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลอง Copy ไปวางดูนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ Copy นะครับ แล้วเปิดไปสู่เว็บ Gemini กดวางได้เลยครับ สำหรับในส่วนขั้นตอนนี้นะครับ เพียงแค่เรารอเวลานะครับ AI จะทำการประมวลผล 1-2 นาทีนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ส่วนนี้ก็จะเป็นภาพที่เราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาพคุณตู่นะครับกำลังยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์นะครับ จากนั้นครับให้กดเซฟไฟล์ลงไปได้เลยนะครับ เพื่อบันทึกภาพ แต่เรามาชมภาพกันดูนะครับ ว่าเป็นไง ครับนี่ก็คือภาพที่ได้นะครับ จะเป็นชายหนุ่มรูปงามยืนคู่อนุสาวรีย์นะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากเลยนะครับ